วันนี้เราจะมาบอกทริคนะคะ การเข้าเกาหลีในช่วงนี้ตอนนี้เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป
หนึ่งเลยเนี่ยถ้ามันกรอกผิดเท่ากับว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเราไปเที่ยวมามันจะมีคำว่า visit กับคำว่าทัวร์เวลาเข้าถึงเกาหลีแล้วมันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ได้อัปโหลดรูปเพื่อคล้ายๆทำเหมือนวีซ่าถ่ายกับพื้นหลังให้มันเป็นฉากสีขาวก็ได้แต่ว่าต้องดูความละเอียดให้ดีนะ
เออ ก็ ก็ผ่านจริงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ติดอยู่ที่ตม
ใช่ ถูกมันจะจับ
เออผ่านไหมหรือ
<laughs> ใช่ ไม่ไม่ไม่เราจะไม่หรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Sazzy_sai Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อย่างที่หน้าคลิปนะคะ ที่ปกบอกเลยว่า วันนี้เราจะมาบอกทริคนะคะ การเข้าเกาหลีในช่วงนี้ ตอนนี้เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป ซึ่งตอนนี้นะคะที่ทรายถ่ายอยู่เนี่ยก็อยู่ในช่วงวันที่ สิบ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปเกาหลีประมาณวันที่คืน สิบสาม ไปถึง สิบสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกคร่าวๆว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ทริคในการกรอกต่างๆเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ควรจะกรอกแบบไหน บางคนน่ะเข้าใจผิด หรือว่ากรอกผิดก็มี คือผิดนิดเดียวอ่ะก็อาจจะไม่ได้ไปเลย
ใช่ผิดนิดเดียวมันต้องทำใหม่หมด
ใช่
อืม
นะคะ ก็อย่างแรกนะคะที่ทุกคนรู้เนี่ยก็คือไปทำพาสปอร์ตนะ ก็คือพาสปอร์ตอย่างแรกเลยที่ต้องมีนะคะ วันหมดอายุนะต้องไม่น้อยกว่า หก เดือน
คือเขาบอกว่านะนับพอนับวันที่เรากลับมาด้วยนะเออต้องไม่น้อยกว่าหกเดือนถ้าเกิดว่าน้อยกว่าหกเดือนก็ไปทำใหม่ซะ
อืม ใช่ค่ะ อย่างที่สองที่เกาหลีเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็เป็นด่านแรกเลยก็คือ K E T A ตัวนี้จำเป็นมาก
อืม
มันมี trick การกรอก ซึ่ง trick ต่างๆเนี่ยพี่ม่วยเป็นคนกรอกทั้งหมด คือครั้งนี้เราไปทั้งหมด ห้า คน กรอกทั้งหมด ห้า คน บอกก่อนว่า สี่ คนน่ะของเราเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะคะ
อ่าอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ เป็นฟรีแลนซ์แบบ
ซึ่ง
แบบไม่มีการรับรองใดๆทั้งสิ้น เป็นฟรีแลนซ์เลย แต่โชคดีที่ว่าก็เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านแล้วก็
อืม
จดทะเบียนการค้า เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะให้พี่มั่วอธิบาย
ก็คือต้องบอกว่าตอนกรอก K E T A เนี่ยนะคะคือก่อนจะกรอกเนี่ยหาข้อมูลเยอะมาก
อืม
เพราะว่าหลายคนก็กังวลคือหนึ่งเลยเนี่ยถ้ามันกรอกผิดแม้แต่เลขพาสปอร์ตวันเกิดชื่อนามสกุลปุ๊บเนี่ยนะกรอกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอระยะเวลาในการที่เขาจะอนุมัติประมาณสักเจ็ดวันถึงสิบวันพอรอเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเรากรอกผิดเท่ากับว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฉะนั้น
อืม อืม
K T A สิ่งสำคัญก็คือนะคะต้องรู้ว่าชื่อนามสกุลสะกดให้ถูกต้องวันเดือนปีเกิดเลขพาสปอร์ตนะคะก็จะมีแบบรายละเอียดบอกไปแล้วก็ติ๊กในเรื่องของแบบว่าเอ่อเราคิดเห็นยังไงเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเราก็ติ๊ก agree ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สองสาม ข้อได้นะที่เกิดความสับสนก็คือวัตถุประสงค์ในการเดินทางเข้าไปที่เกาหลี
อืม
นะคะก็คือบางคนเนี่ยก็เข้าใจว่าการที่เราไปที่เกาหลีแล้วเราไปเที่ยวมามันจะมีคำว่า visit กับคำว่าทัวร์บางคนเนี่ยเข้าใจว่าเออ visit visit ก็คือเข้าไปในเกาหลีอะเข้าไปเยี่ยมเข้าไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณกรอกว่า
อือหือ
visit น่ะแล้วคุณตั้งใจจะไปเที่ยวอ่ะมันจะกลายเป็นว่าคุณต้องไปหาคนรับรองมาเวลาเข้าถึงเกาหลีแล้วมันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ได้ฉะนั้นใครจะไปเที่ยวนะคะให้ติ๊กคำว่าทัวร์คราวนี้ทัวร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือมี group tour กับ individual tour ถ้าเราไปกันเองกับกลุ่มเพื่อนแบบเนี้ยแล้วเราไม่ได้มีทัวร์ไม่ได้แบบไปซื้อทัวร์ให้เลือกว่า individual tour
อืม
อ่าให้เลือกว่า individual tour เท่านั้นถ้าเราไปกับกลุ่มเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราไปกับกลุ่มทัวร์แบบซื้อเป็นแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือค่อยไปติ๊กคำว่ากลุ่มทัวร์อันนี้หลายคนติ๊กผิดเยอะมาก
แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไปเที่ยวคนเดียวล่ะก็ก็
ก็ก็เหมือนกันเป็น
เหมือนกัน
individual tour คืออันนี้คือจำไว้ว่าไม่ว่าเราจะไปคนเดียวไปกับใครก็แล้วแต่ต้องเป็น individual เท่านั้นอย่าไปกรอกว่าเป็นกลุ่มเพราะว่าเป็นกลุ่มปุ๊บถึงเวลาเนี่ยเราเข้าตมเขาอาจจะเช็คได้ว่าอ้าวไหนว่ามากับทัวร์อย่างเงี้ย
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อที่หลายคนสงสัยแล้วก็ผิดกันเยอะซึ่งตอนที่เมื่อจะกรอกเนี่ยเราถามหลายคนมากอีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของรูปอันนี้ก็มีปัญหามากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไปเจอมาว่ามันจะต้องมีการอัปโหลดรูปใช่ไหมรูปเนี่ยก็คือพื้นหลังเป็นพื้นสีขาวอัปโหลดรูปเพื่อคล้ายๆทำเหมือนวีซ่าก็บางคนก็บอกว่าใช้วิธีแบบนี้ใช้วิธีว่าถ่ายกับพื้นหลังให้มันเป็นฉากสีขาวก็ได้แต่ว่าต้องดูความละเอียดให้ดีเจ็ดร้อยคูณเจ็ดร้อยพิกเซลเท่านั้นแล้วก็ไม่เกินหนึ่งร้อย เค บี แต่ง่ายสุดของเราคือไงไปร้าน
ก็คือไปร้านจริงๆแล้วอะไปร้านเนี่ยสบายสุดเพราะว่าเขาอะจะส่งเป็นไฟล์มาให้เลยนะคะก็คือเขาจะทำมาให้เลยเพียงแค่ไปบอกเขาแบบนี้แหละก็คือเจ็ดร้อยคูณเจ็ดร้อยแล้วก็เอ่อหนึ่งร้อย
อืม คูณเจ็ดร้อยพิกเซลเออ
เค บี เนี่ยจริงๆแล้วอะเขาอาจจะส่งมาเกินนะคะไปจากนั้นเพราะว่าหนึ่งร้อย
ใช่
เค บี อะมันเล็กมากจริงๆแล้วความละเอียดมันต่ำมากคือภาพแตกแน่นอนนะถ้าเกิดว่ามาส่งแบบปกติแต่อันนี้คือแนะนำให้ไปทำในแอปพลิเคชันที่สามารถลดไฟล์รูปได้ซึ่งเราก็ไปทำในแอปอะไรจำได้ปะ
อืม จำไม่ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูแต่มีมี
เออ ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเออเพราะว่ามันต้องค่อยๆปรับลดลงมาเรื่อยๆเพราะหนึ่งร้อย เค บี มันเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างแรกก็คือถ้าเป็นรูปอะก็แนะนำให้ไปถ่ายดีกว่าเพราะถ้ามันไม่ชัดเจนอันนี้ก็เป็นสำคัญมากที่มันอาจจะไม่ผ่าน
อืม ใช่
กับอีกอย่างหนึ่งคือเวลาไปแนะนำให้กรอกทุกอย่างคือแบบให้มันจริงอะคือถ้าจริงอะไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ผ่านและอีกอย่างหนึ่งคือจะต้องกรอกเองถ้าไม่กรอกเองก็ต้องกรอกให้เพื่อนที่สนิทกรอกอยู่ด้วยกันกรอกคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยกรอกให้หน่อยกรอกอะไรก็ได้กรอกยังไงก็ได้ให้ผ่านเพราะเมื่อไหร่ที่คุณน่ะ
อืมอืม อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเออ อืม
ไปถึงตมแล้วตมถามเช่นมากับใคร เอ่อไปไหนบ้าง หรือว่าพักที่ไหนถนนอะไร อะไรแบบเนี้ยที่คุณกรอกใน เค อี ไปแล้วอะแล้วมันดันไม่ตรงสมมติเพื่อนเงี้ยกรอกให้
อืม
แล้วมันไม่ตรงกับที่เราอะไป หรือไม่ตรงกับเอกสารที่เรามีอะอันเนี้ยก็คือก็เออก็ก็ผ่านจริงแหละแต่ว่ามันไม่ได้ติดอยู่ที่ตม
แจ็คพอตนะ ใช่ ถูกมันจะแจ็คพอตเอาพูดถึงเรื่องที่อยู่เมื่อกี้นิดนึงเลยเพราะว่าที่อยู่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าหายากมาก
เออ อืม
เราอะไปแบบพักโรงแรมใช่ไหมเวลาพักโรงแรมปุ๊บเนี่ยคือต่อให้เรามีที่อยู่อะบางคนเขาซื้อจากไหน Agoda มั่ง Booking บ้างอะไรเงี้ยแต่ที่อยู่ในนั้นอะมันอาจจะไม่ตรงกับที่อยู่จริงนะของโรงแรมง่ายสุดเลยก็คือส่งอีเมลไปถามโรงแรมบอกว่าขอที่อยู่หน่อยเราจะกรอก K E T A บางคนบอกว่าอีเมลรอนานเราโทรไปอย่างเงี้ยเราโทรไปก็ได้แล้วก็ถามเขาเลยว่าเราจะต้องกรอกเนี่ยเราขอที่อยู่หมดเลยได้ไหมสิ่งสำคัญก็คือรหัสไปรษณีย์เพราะว่าเราไปเจอมาแล้วว่าใน
อืม
Agoda มีปัญหามากรหัสไปรษณีย์ใน
อืม
Agoda เนี่ยมันไม่ตรงกับรหัสไปรษณีย์ของเขา
ใช่
มันหาไม่เจอหาไม่เจอมาเท่าไหร่เอ้าแล้วมันถนนไหนก็หาไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดมันผิดไปนิดเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าที่อยู่ของคุณอ่ะมันไม่ตรงไง
คืออย่างนี้ที่บอกว่ามันผิดไปนิดเดียวทำไมไม่ได้ล่ะในเมื่อมันอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันสมมติว่าคนนอนเมียงดงทำไมถึงบอกว่าอ้าวก็มันถนนเส้นเดียวกันมันใกล้ๆกันใส่อะไรไปก็ได้นี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าถ้ารหัสไปรษณีย์ผิดแล้วมันไปตกอยู่ที่บ้านเรือนที่มันเป็นบ้านจริงๆอ่ะแล้วพอตมตรวจสอบว่าคุณไปตกอยู่ที่บ้านจริงๆแต่คุณบอกคุณพักโรงแรมอันเนี้ยมันก็ถือว่าผิดแล้วเพราะว่าเขาก็จะมองว่าที่อยู่เนี่ยมันเป็นที่อยู่บ้านคนไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่ที่อยู่โรงแรมซะหน่อยเอออันนี้มันก็จะผิดอีกหนึ่งอย่าง
อืม อืม ใช่ก็เอาให้แบบชัวร์ๆเดี๋ยวนึกก่อนนะตอนนั้นที่เอาเบอร์โทรศัพท์
มีอะไรอีกไหมใน เคอี อ่าเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ก็เหมือนกันบางทีเบอร์คือง่ายๆนะที่เราไปแบบเราไปจองมาผ่านแอปพลิเคชันพวกเนี้ยบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ตรงฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์กับที่อยู่เอาให้ชัดเจนส่งอีเมลไปถามโรงแรมหรือไม่ก็โทรไปถามโรงแรมซะแล้วก็เวลากรอกเอ่อตอนนั้นเนี่ยที่กรอกเนี่ยจำได้ว่าสับสนคือรหัสของเขามันจะเป็นบวกแปดแปดบวกแปดแปดสองอะไรสักอย่างไม่รู้อะตอนนั้นก็คิดว่าเราจะต้องกรอกมีบวกไหมหรือว่าเรากรอกเลขเลย
อืม
ไม่ต้องใส่บวกนะ เป็นแปดแปดไปเลยอ่าแล้วก็ใส่เบอร์ไปเลย
อ่า แปดแปดแล้วก็เบอร์เลยนะคะ
ใช
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีตรงไหนที่ให้กรอกเป็นเบอร์เกาหลีอ่ะแล้วเราไม่ชัวร์จริงๆ
่
ให้กรอกเป็นเบอร์เรานะ วัคซีนหมอพร้อม ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ยื่นไม่ได้ยื่นตอนไป
อันเตรียมไว้เหมือน เออ
แต่ที่เราบอกว่าให้เต่รียมไว้อะเผื่อยื่นตอนกลับ
ใช ใช
เออ เพ่ราะว่าหมอพร้อมเนี่ยที่นู่นคงไม่ได้ดูอยู่แล้วเพราะว่า
เขาไม่ได้ดูแล้ววัคซีนที่นั่นนะเขาไม่ได้เช็คแล้ว
เออวัคซีนไม่ได้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเผื่อๆ เพราะว่าก็ก็เห็นเขาเตรียมกันมานะคะ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็น Q code Q code เนี่ยก็คือก่อนไปก็จะมีกรอกล่วงหน้าไม่เกินสามวันนะคะ คนที่มีเลขที่นั่งแล้วของตั๋วเครื่องบินน่ะ อันเนี้ยก็คือกรอกล่วงหน้าได้ไม่เกินสามวัน แต่ถ้าเกิดยังไม่มีต้องไปเช็คอินก่อนนะ
อืม
เช็คอินให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็พอมีที่นั่งแล้วค่อยกรอก อันนี้ก็ยังมีเวลาเนอะ เพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ไปดูรีวิวมาเนี่ย
เขาก็กรอกตอนที่แบบเช็คอิน
ก็ก็กรอกไม่ได้ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะว่ามันก็มันก็มีลำดับให้อะไรเงี้ย
ก็ ใช่ใช่
แต่แนะนำนะ คือคลิปนี้มันไม่ได้มีรีวิวให้ดูนะ ว่ากรอกอะไรยังไง เพราะฉะนั้นอ่ะคือคนทำเยอะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไปดูตามพวกคลิปรีวิวอื่นๆได้ แต่อันนี้บอกเฉยๆว่าตรงไหนอ่ะมันมีทริคไหนที่มันควรจะทำเฉยๆเออ
อืม
เพราะฉะนั้นก็กรอกตามรูปแบบนั้นแหละ ก็คือ รอให้มีที่นั่งก่อนแล้วค่อยกรอก คิว อาร์
ใช่ไม่ยากนะกรอกไม่ยากแต่เวลาอ่านแล้วว่าอ่านดีๆมันจะมีช่วงเบลอๆเดี๋ยวมันจะกรอกผิดๆถูกๆค่อยๆอ่านทีละ step
อืม ที่เอกสารอื่นๆที่ต้องเตรียมไป
อืมอืม
อย่างเช่น จองโรงแรมหรือว่า Airbnb อะไรพวกนี้ต้องมีใบจองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่จ่ายเงินไปแล้ว แบบซื้อแบบจองแบบจ่ายเลยอ่ะก็จะดีก็ควรจะปริ้นใบเสร็จไปด้วย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับรองอย่างหนึ่งที่สามารถเข้าตม.ได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั๋วเครื่องบิน
อืม
ตั๋วเครื่องบินไปกลับ เออ อันเนี้ยต้องมี
เออพูดถึงตั๋วเครื่องบินนิดนึงอันเนี้ยคือบางคนเนี่ยตอนที่จะไปเที่ยวใช่ไหมก็จะซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนแต่ยังไม่ได้กรอก K-ETA
เออ
คือถ้าเกิดกรอก เค ที เอ K-ETA ก่อนน่ะแล้วค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินอันนี้น่าจะดีกว่าไหม
ก็ดีกว่า แต่ว่าคืออย่างนี้
มันไม่มันจะไม่ลุ้นระทึกไง
คือพวกเราอะซื้อทุกอย่างครบแล้วแล้วค่อยกรอก
เออ
คือมีความมั่นประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็นั่นแหละก็คือก็มั่นเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าจะผ่านแหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรผิดผิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะกรอกถูกหมด แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่ากรอก เค อี ก่อนดีไหมแล้วค่อยซื้อตั๋ว อันนั้นสำหรับคนที่มีเวลามากๆนะคะ มีเวลามากๆแบบฉันไม่ได้รีบเดินทางตอนนี้กรอกทิ้งไว้เลยตอนนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเฮ้ยแผนเดือนหน้าจะจะบินแล้วมันไม่ใช่ไม่ทัน
อืม มันไม่ทันละ
ค่าตั๋วเครื่องบินมันแพง
มัน อ๋อ
จริง เพราะว่าเพื่อนเราหนึ่งคนที่เพิ่งตัดสินใจอ่ะ ก็คือกรอกให้ผ่านก่อนแล้วค่อยซื้อตั๋วเครื่องบิน แต่ค่าตั๋วเครื่องบินมันก็ขึ้นสูงขึ้นเอออันนี้มันก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าของทุกคน
อืม
ถ้าเกิดว่าพร้อมก็โอเค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า
เออ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่แนะนำก็คือเรื่องการแต่งตัวการเข้าเกาหลีนะคะ ก็คือคือโดยปกติเมื่อก่อนเวลาเข้าเกาหลีอ่ะทุกครั้งอ่ะเราก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงวอร์มรองเท้าผ้าใบ
ใส่แบบเออใส่ฮู้ดใส่แจ็คิเก็ต
ช ลๆเพราะหนึ่งคือการนั่งเครื่องเนี่ยค่อนข้างนานประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเราก็คิดว่าเออเราก็นอนนอนชิลๆไปเนอะไม่อยากใส่อะไรอึดอัดมากแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่าก็อย่างที่หลายๆคนรู้นั่นแหละก็อาจจะมีคนแบบแอบเข้าไปทำงานหรือว่าอะไรต่างๆนะคะมันก็เลยทำให้การเข้าเนี่ยยากขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะก็อยากให้แต่งตัวให้ดูดีขึ้นหน่อยแต่ถ้าถามเรานะเราก็มองว่าก็แต่งตัวสบายขึ้นเครื่องไปก่อนก่อนลงก็อาจจะมีชุดไปเปลี่ยนแบบในกระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครมั่นใจว่าเฮ้ยฉันผ่านแน่นอนอันนี้ก็แล้วแต่
อืม บนเครื่องนะเออ อืมคือเขาบอกว่าอย่างน้อยๆคือลงจากลงจากเครื่องแล้วว่าผมเผ้าหน้าตาเราอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลตัวเองนิดนึง
อืม อืม เออ อย่าแบบอย่าแบบเพิ่งตื่นอย่าเรียวเกินเพราะมันมีแบบรีวิวอะไรเงี้ยที่เราไปดูก็คือแต่งชุดแบบอ่ะสมมติว่าใส่แบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็นแบบสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยใส่ผ้าใบแต่โหยุ่งๆก็ฉันเพิ่งตื่นอันเนี้ยเข้าใจได้เนาะเขาบินตีสองตีสามอะไรเงี้ยไปถึงหกโมงเช้าหรือถึงสิบโมงอ่ะเขาก็คงแบบเออก็หรือบางคนนั่ง
ใช่ มีมีคน อืม ใช่ อืม
first class มาก็มีนะนั่งชั้นธุรกิจมาก็มีแต่ไปถึงแล้วแบบโดนตมเรียก
อืม
เออก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบดูสภาพเราการแต่งตัวเราต่อให้เราแบบมีเงินในกระเป๋าแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบมานั่งเปิดบัญชีเราดูไง
สภาพการแต่งเออ ใช
เขาก็ดูแบบ
่
first ที่แบบเห็นเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องการแต่งตัวกันด้วยนะคะ
อ้าวพูดถึงเรื่องของเงินนิดนึง
อ๋อเงิน
เออบัตร
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องเงินนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าห้ามนำเงิน และเอ่อเข้าไปเกินเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าคนเราคงไม่แลกเงินไปถึงขั้นนั้น เราก็เลยไม่ได้จำมานะคะ ก็นั่นแหละก็คือต้องมีเงินจำนวนประมาณนึงเป็นเงินสดของเราไปด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากพกเงินสดไปเยอะ ก็มีแนะนำนะคะ ก็คือบัตรที่อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เนาะไม่เกี่ยวเนาะแต่ว่าเออไปสืบค้นหามา ก็คือจะมี Planet ของ เอส ซี บี แล้วก็จะมีของ YouTrip ของกสิกร
อ่ายูทริปของอ่าใช่
อันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆบัตรเติมเงินนะคะเหมือนเราเติมเงินเข้าไปในบัตร แล้วก็บัตรนั้นเนี่ยสามารถไปแลกสกุลเงินของประเทศนั้นๆได้ เพื่อเอาไปใช้จ่ายที่ประเทศนั้นๆเอออันนี้ก็คือเราจะได้เอ่อได้
อืม
rate อย่างที่เราต้องการณตอนนั้น real time ตอนนั้นเลย หรือว่าจ่ายเป็น rate ที่เราต้องการได้เลยโดยที่ไม่จะไม่ต้องเอ่อไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ใช่
แล้วก็จากตอนนี้นะคะจนไปถึงสิ้นเดือนธันวาอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะ จากเดือนนี้ไปถึงสิ้นเดือนธันวาไม่เกิน ไม่เกินสิ้นเดือนธันวาเนี้ยก็คือไอ้บัตร Planet เนี่ยที่ทรายเนี่ยสมัครคิดว่าจะไปใช้ที่นู่นอ่ะเขาบอกว่ากดเงินสดที่นู่นอ่ะก็คือยังไม่เสียค่าธรรมเนียม ใครที่ไปในช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ยก็สามารถลองไปสมัครใช้ได้เพราะมันสามารถใครที่มี
อ่า
เอส ซี บี อ่ะก็สามารถสมัครในแอป
อืม
แล้วก็บัตรนั้นก็ส่งมาที่บ้านแล้วเราก็เปิดเองอะไรเองได้เลย
อืมงั้นฉะนั้นต้องมีมีบัตรหนึ่งบัตรก็ได้แล้วแต่ว่าดูให้ดีเพราะว่าบางคาเฟ่หรือว่าบางสถานที่เนี่ยเขาอาจจะไม่รับบัตรไงเราก็ต้องมีพกเงินสดไว้ส่วนหนึ่งด้วย
ง่ายมาก เออก็ได้ อ่ะใช่ ใช่ใช่ก็คือควรจะมีเงินสดแยกเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบพกเหรียญบัตรก็สะดวกดี
อืม
แต่ว่าบางที่ก็ควรจะมีเงินสดเอาไว้เผื่อๆนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตใครมี อันนี้ก็สำคัญก็มันก็เป็นอย่างหนึ่งของความน่าเชื่อถือ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าใครต้องโชว์บัตรเครดิตให้ตมดู
ใช่ไม่ค่อยหรอกส่วนมันก็เป็นเอกสารที่เราบอกบอกนี่แหละ
เออนั่นแหละก็นี่นะคะเป็นตัวอย่างเอกสารนะคะที่เราทำมานะคะ
นี่แค่เอกสารนี่ยังไม่มีแผนเที่ยวแผนที่ยังไม่ได้ปริ้นนะมีเออ
นี่แผนที่ไม่ได้ปริ้นนะคะนี่คือเอกสารนะคะของเราแล้วก็เพื่อนๆเรานะคะก็ทยอยปริ้นอยู่นะคะ
ใช่
คือตอนนี้จัดเอกสารเหนื่อยกว่าจัดเสื้อผ้าอีกอะอ่ะอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือแผนเที่ยว ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวเกาหลีนะคะ หรือว่าไปเที่ยวประเทศไหนก็ตามนะ
อืม
ที่มีตมโหดๆแล้วเขาจะถามนะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเธอไปไหนมาบ้าง ควรจะทำแผนเที่ยวด้วยตัวเอง อย่าไปแบบ
จ้างเขา
เออจ้างเขาทำอะไรเงี้ยหรือถ้าจ้างก็ตามก็ช่วย
อืม ศึกษาก่อน
ศึกษาหน่อยว่าสิ่งที่เขาพิมพ์มามันถูกต้องไหมอย่างเช่นจะไปที่นี่จะไปที่นั่น นั่งรถไฟฟ้าสายนี้สายนั้นถูกต้องไหมหรืออะไรแบบนี้อย่าแบบอย่าแบบได้รับแผนมาแล้วก็เออเดี๋ยวก็ไปไปตามๆเขาหรือถ้าเกิดไปกันเยอะๆแล้วมีคนใดคนหนึ่งทำแผนช่วยกรุณาส่งให้เพื่อนๆเพื่อนๆกรุณาดูแผนนั้นให้ชัดเจน
อืม
อย่าแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีนี่เขาทำให้นี่เขานำทางฉันเป็นผู้ตามอย่างเดียวถึงตมแล้วถ้าตมถามแจ็คพอตอยู่ที่เราขึ้นมางานจะงอกตอบอะไรไม่ได้เลยก็เท่ากับว่าเหมือนเราโกหกเขาอีก
อืม ใช่มันก็จะบ้งนะเพราะตมเขาต้องถามแน่
ใช่
สมมุติบอกว่าเนี่ยจะไปเที่ยวเกาหลีแล้วไม่รู้เลยว่าอ้าวแล้วฉันจะไปที่ไหนวะกวักมือเรียกเพื่อนก็ไม่ได้นะเออ
ใช่ก็คือเขาก็ไม่ให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาสมมติว่าอ่ะอย่างเราเงี้ยเราจะไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงใช่ไหมเราจะไปนู่นเราจะไปนี่แล้วถ้าเขาถามว่าคอนเสิร์ตแบ็คพิงจัดที่ไหน
อืม
นั่งรถอะไรไป อีคนตามก็คือต่อให้มันไปจริงๆอ่ะมันก็คือไม่ได้ไปนะวันนั้นอ่ะเออมันก็อาจจะโดนส่งกลับได้
เออ อืม ใช่
นะแล้วก็
อ่ะแพลนสำคัญ
อะไรอีกอะ ถ้าเกิดว่าใครไปดูคอนเสิร์ตแบบเราหรือว่าจะไปเข้าสถานที่ต่างๆแบบเราก็มีตั๋วคอนเสิร์ต
อืม
ที่ปริ้นไปก็ดีถ้ายิ่งเป็นชื่อเราอีเมลเราก็จะยิ่งดีมากนะคะหรือถ้ามีใบเสร็จก็จะดี
จะดีมาก เออ
อย่างเราเนี่ยเราไปเราไปคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็เราก็จะไปดูตึกไฮ
อือหือ
ของบางทันอันนี้คือเราก็ซื้อใน Interpark ทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะมันก็จะมีอีเมลส่งกลับมาอยู่แล้วว่าเราเนี่ยมีการไปชัวร์ๆแน่ๆเออ
จองแล้วเออจ่ายเงินแล้วอะไรเงี้ยปริ้นมาก็เวลาที่แบบไปที่ตมก็ยื่นให้เขาแต่เวลาไปตมที่ไปอ่านมาแล้วคนที่เขาไปเขาบอกว่าไม่ต้องยื่นเอกสารไปให้ตมทั้งปึกนะ
อืม
คือยื่นพาสปอร์ตก่อนแล้วเวลาเขาอยากรู้อะไรถามอะไรค่อยๆยื่นไป
ใช่
เออไม่ต้องตื่นตระหนกแบบว่าเอาไปเลยค่ะทั้งปึกเนี้ยตมอาจจะแบบงงๆแล้วก็เรียกไปคุยก็ได้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะให้ไปทั้งหมดอะเขาก็จะคิดว่าหุย
จะจะเป็นอะไรของเธอ
เออทำไมเธอต้องทำเธอเตรียมเอกสารไว้ฉันเยอะขนาดนี้หรอเนี่ยเราก็เตรียมไว้ถ้าเกิดว่าแบบเออเขาถามอะไรเราก็ค่อยๆตอบใจเย็นๆอ๋อแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอ่ะเอ่อไม่รู้พอไปกันเยอะๆหรือว่า
เราทำตัวเป็นปกติที่สุด
ไม่รู้ว่าแบบจะเข้าเมืองยังไงอะไรเงี้ยนอกจาก subway นะคะนอกจากเอ่อรถบัสนะคะที่จะเข้าเมืองแล้วอ่ะแนะนำให้เออนอกจากแท็กซี่แล้วอ่ะแนะนำให้จองรถก็ดีนะมันจะมีแอปหนึ่งค่ะที่แบบน่าสนใจเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะชื่อ
บัสใช่ไหม แท็กซี่
G-Trip มั้งอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างเราไปห้าคนแท็กซี่ที่เกาหลีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาไม่ให้ขึ้นเกินสี่
อืม
อ่ะทีเนี้ยพอมันเป็นห้าคนแล้วรวมกระเป๋าอีกอะเหมือนมันจะเกินเกินเลเวลเขาอะเออ
เราก็ต้องได้สองคัน
ใช่มันก็ต้องเรียกสองคันเพราะฉะนั้นราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกเราก็เลยเลือกที่จะจองเป็นแบบรถตู้ที่มันไม่ใช่ตู้ใหญ่นะแต่มันเป็นตู้เล็กอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรถแบบเหมือนรถไอดอลอะที่มันแบบ
อืม <laughs>
เออมันมีความอลังนิดนึงแต่ว่าคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นแน่เออเดี๋ยวได้เห็น
เออเดี๋ยวได้เห็นแต่ว่าราคามันไม่ได้สูงพอมันหารเฉลี่ยกันแล้วอะแล้วมันแบบ
อืม
แบบสามารถไปกลับได้อะไรเงี้ยก็คือจองไปกลับเลยค่ะของเราเนี่ยจองไปกลับเลยแล้วก็มีใบให้ด้วยซึ่งใบเนี้ยสามารถยื่นตมได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เป็นอีกทริคหนึ่งที่สามารถคิดว่าน่าจะผ่านตมได้ง่ายเพราะว่าเรามีนอกจากตั๋วเครื่องบินแล้วที่จะต้องกลับประเทศเรายังมีรถที่จะรับส่งอีกด้วยคือถ้าเกิดว่าคนไปแบบ
ใช่ อืม
จะหนีอ่ะมันคงไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีรถแบบนี้ไว้คอยรอรับอ่ะเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันกับอื่นๆนะคะที่อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
อืม ถ้าถ้าเกิดไม่เป็นพนักงานเป็นฟรีแลนซ์
เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำอาชีพอื่นๆก็แนะนำให้เอาพวกแบบใบรับรองเงินเดือน statement อะไรแบบนี้หรือว่าใบรับรองการทำงานต่อให้เป็นฟรีแลนซ์ก็ตามถ้าเกิดบริษัทสามารถออกใบรับรองการทำงานได้ว่าคนคนนี้สามารถเอ่อคนคนนี้ทำงานให้กับบริษัทเราเป็นประจำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็จะดีก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เออ
ใช่ใช่
ยิ่งมีหัวบริษัทอะความมั่นใจก็จะมากขึ้น
ใช่แล้วก็ระบุเข้าไปเลยในชัดเจนเลยว่าเราแบบไปกี่วันไปวันที่เท่าไหร่กลับวันที่เท่าไหร่จะกลับมาทำงานวันไหนอะไรเงี้ยก็คือเตรียมเอาไว้เป็นแบบว่าแบบรองการทำงาน
อืม ใช่
เออ statement เอาไว้เผื่อด้วยก็ดีคือที่แบบบอกบอกเนี่ยมันคือการเตรียมเอกสารเอาไว้เผื่อเฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นการเตรียมความพร้อมไงเราไม่รู้ว่าสุดท้ายพอไปถึงตมแล้วเขาจะเรียกเก็บอะไรบ้าง
ใช่ ใช่แล้วเผื่อไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้เรียกอะไรเลยก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแบบอันนี้มีเฉพาะบางเคสก็คืออ่ะอย่างไฟอย่างเงี้ยเปลี่ยนชื่อ
ใช่ อ่า
เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อมาสองครั้ง ก็คือไฟเนี่ยไปเกาหลีเนี่ยมาประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ครั้งนี้จำไม่ได้ว่าเป็นครั้งที่หกหรือครั้งที่เจ็ด แต่ในช่วงเอ่อสี่ครั้งแรก ห้าครั้งแรกอ่ะห้าครั้งแรกสี่ห้าครั้งแรกเนี่ยเป็นชื่อที่หนึ่งก็คือชื่อตั้งแต่เกิดมา
อืม
ไอ้ครั้งที่หกเนี่ยที่ไปล่าสุดก่อนที่จะปิดโควิดอ่ะอันนั้นน่ะเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งชื่อครั้งที่แล้วเขาก็โดนก็โดนถามไปแล้วแหละว่าทำไมอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออมันเป็นเกี่ยวกับดวงหรืออะไรก็ตามเขาก็โอเคไม่เป็นไร
อืม โดนเรียกเออโดนถาม
แต่หลังจากที่โควิดมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนอีกหนึ่งชื่อซึ่งเป็นครั้งที่สองเราก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างก็จะน่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเธอจะเปลี่ยนทำไมบ่อยๆเนี่ยบอกว่าครั้งที่แล้วก็ดวงแล้วแล้วครั้งนี้อะไรอีกล่ะซึ่งมันก็เป็นดวงอีกนั่นแหละแค่แบบเขาไม่รู้จะเข้าใจเราไหมแต่ว่าเราก็เอาไปเผื่อก็คือใบเปลี่ยนชื่อ
อืม อ่า
เออแล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่าที่เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อเพื่อเปลี่ยนตัวตนนะแต่ว่าเราก็จะขอหอบไปหน่อยอันนี้ก็จะเป็นนางหอบหนึ่งนะคะก็คือหอบทั้งพาสปอร์ตแล้วก็หอบทั้งใบเปลี่ยนชื่อเอออันเนี้ยสำหรับใครที่เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลหรืออะไรเงี้ยก็เป็นนางหอบไปหน่อยแล้วกันแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะแบบมั่นใจกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่แต่ถ้าเป็นพนักงานประจำอันเนี้ยเออมันก็เป็นสิ่งยืนยันได้แล้วอย่างหนึ่ง
ไปเป็นชื่อ ใช่ อืม
แล้วก็ เอ ที เค นะคะทั้งในประเทศนะคะก่อนบินแล้วก็กลับมาก็คือไม่ต้องตรวจแล้วนะคะอันนี้ก็ confirm อีกหนึ่งอย่างแล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่ไปถึงเกาหลีแล้วก็จะต้องตรวจตอนนี้ก็ไม่ต้องตรวจแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะตอนนี้ก็สำหรับใครที่เป็นโควิดแล้วไปถึงแล้วก็สามารถเที่ยวได้เลย
ไม่ไม่สิก็ต้องรักษาตัวเองแต่อ้อจะพูดถึงพูดถึงคนที่เป็นโควิดแล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบอาจจะเป็นโควิดตอนอยู่ที่เกาหลีนะที่สถานทูตเกาหลีเขาบอกว่าคุณสามารถไปตรวจอ่า
เออ อืม
พี ซี อาร์ ได้ฟรี
อืม
แต่เรื่องรักษาพยาบาลเนี่ยแล้วแต่ประกันที่คุณซื้อไปเออซื้อประกันด้วย
อืม อ๋อใช่ซื้อประกันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สมควรจะซื้ออย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าไปถึงแล้วเนี่ยแล้วเราเป็นอะไรขึ้นมาก็สามารถรักษาได้บางบริษัทเนี่ยก็คือสามารถเคลมได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนแต่ว่าบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลอย่างเราเนี่ยนั่งแอร์เอเชียไปเขาก็จะมีบังคับไม่ได้มาเชิงบังคับหรอกเขาก็จะมีเขียนไว้อะนะว่าแบบซื้อประกันไหมเราก็ซื้อประกันไปเพราะว่ายังไงมันก็ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีประกันเวลาไปต่างประเทศอะค่ะถ้าเกิดสี่วันขึ้นไป สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีขายตามพวกแบบออนไลน์อะ
อืม
อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทสี่ร้อยบาท
อืม
หนึ่งพัน บาทแล้วแต่แบบวงเงินประกันอะไรเงี้ยก็สามารถไปดูได้มีเยอะมากๆอันเนี้ยของอะไรก็ได้เลยเอาที่แบบรู้สึกว่าโทร call center แล้วเขารับอะอันเนี้ยก็คือได้หมด
แค่นั้น
แค่นั้น
หมดแล้ว
หมดแล้วนั่นแหละค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครไปช่วงนี้นะคะตั้งแต่หนึ่งตุลามาก็จะประมาณนี้ซึ่งเราเนี่ยก็พยายามหาที่ที่มาบอกว่าเราอะหาคำตอบมาเยอะมาก เออคลิปนี้ยาวหน่อยแต่ถ้าเกิดใครฟังแล้วติดตรงไหนหรืออะไรหรือว่าอยากรู้อะไรก็สามารถถามได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะว่าถึงเกาหลีแล้วเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จะมาอัปเดตด้วยว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดบอกทุกคนไปทั้งหมดผ่านไหมหรือ
ใช่ ไม่ไม่ไม่เราจะไม่หรือ
หรือปิว
เราจะไม่หรือ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไปถึงเกาหลีเนี่ยไม่มีคลิปต่อไปแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า
อ่า
<laughs> ไม่ได้เที่ยวก็คือคลิปต่อไปเลิกทำแล้วนะจบช่องนี้ก็คือยุบละเลิก นะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย